สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาประกอบเครื่องนะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเ เราจะถอดฝั่งคลัตช์ออกนะครับ เพื่อ ล้างทำความสะอาดกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวใต้นี้นะครับ แล้วก็ถอดชุดกรอง คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ หรือคลัตช์สามก้อนนะครับออกก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ล้างชุด เครื่องภายในนะครับออกด้วยน้ำมันดีเซลนะครับ เป่าแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วค่อยมาประกอบชุดบนต่อเลยนะครับ ประกอบฝาปิด กรองคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ อย่าลืมประเก็นนะครับ จากนั้นนะครับเราจะประกอบชุดขากดคลัตช์ด้วยนะครับ มันจะมี mark นะครับ จุด เล็กๆตรงนี้แล้วก็ขีดนะครับ ใส่ให้ตรงกัน หลังจากที่ใส่ตรง mark แล้วนะครับ ก็ แปะจาระบีนิดนึงนะครับ แล้วก็ประกบฝากดคลัตช์เข้าไป ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ก็จะมีสปริง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวลูกปืน กดคลัตช์นะครับ ตัวนี้ แตะจาระบีบางๆนะครับ ทาจาระบี นิดหน่อยนะครับ ตรง แกนคันสตาร์ท แล้วก็ ใส่ประเก็นนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัว เพิ่มแรงดันน้ำมันนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าหายนะครับ ถ้าหายก็ลูกเบรกลูกติดนะครับ หลังจากที่ประกอบเข้าแล้วนะครับ ก็ขันน็อตฝาปิด ให้แน่นนะครับ หลังจากประกอบนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบชุดบนต่อกันเลยนะครับ ส่วนการเรียงแหวนลูกสูบนะครับ แหวนสปริงนะครับ จะอยู่ร่องตรงกลางนี้นะครับ อยู่ทางฝั่ง อินนะครับ หรือฝั่งบนนะครับ ปากแหวนนะครับ ตัวสปริงจะ คว่ำหัวลงแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแหวนประคองนะครับ ตัวบนนะครับจะอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ ถ้าหันไปแบบนี้นะครับ ตัวล่างครับ ปากแหวน ประคองตัวล่างนะครับ จะอยู่ทาง ซ้ายมือนะครับ หันมาทางนี้นะครับ ส่วนปากแหวนตัวที่หนึ่งนะครับ เราจะ หันนะครับมาฝั่งทางซ้ายมือแบบนี้นะครับ ให้เยื้องกับสลักลูกสูบนะครับ แล้วก็ กระโปรงลูกสูบนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ เราจะหมุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ อยู่ระหว่างกึ่งกลางสลักแล้วก็กระโปรงลูกสูบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เราจัดแหวนแล้วนะครับ เราก็จะสวมชุดลูกสูบ ไว้กับเสื้อสูบแบบนี้นะครับ จะได้ประกอบ เวลาประกอบจะได้ประกอบง่ายๆนะครับ ประเก็นนะครับ แนะนำให้ทาจระบีบางๆนะครับจระบีลูกปืนนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องทากาวประเก็นนะครับ เดี๋ยวมันไปอุดตาม รูท่อน้ำมันนะครับ อย่าลืมใส่บูทนะครับ เสาเสื้อนะครับสองตัว ใส่ประเก็นนะครับเข้าไป จากนั้นนะครับใส่ น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่ปลายก้าน นิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ชุด เสื้อสูบนะครับเข้าไป หลังจากที่ใส่ลูกสูบสลัก เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็คลิปล็อกตัวสุดท้ายนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ระวังมัน กระเด็นเข้า ในแข้งนะครับ หาอะไรปิดไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ หลังจากที่ใส่ คลิปล็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดัน นะครับ ลูกสูบเข้า ดึงโซ่มานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดันเข้า ระวังสะพานโซ่นะครับ หลังจากที่ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่สะพานรองโซ่ตัวล่างนะครับ แล้วก็กดกดดูนะครับ เข้าแล้วนะครับ จากนั้นครับก็ใส่บูทเข้าไป แล้วก็ตัวบนนะครับ ก็ใส่ประเก็นเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ประกอบชุดฝาสูบเข้าไปนะครับ สอดนะครับ ดึงโซ่ขึ้นมานะครับ นี่ ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ ขัน ใส่น็อตฝาสูบสี่ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวที่เป็นแหวนทองแดงนะครับ ใส่มุม ตัวขวารถด้านล่างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ ตรงฝาสูบ เราจะขัน ฝาสูบนะครับ โดยการขันทะแยงมุมแบบนี้นะครับ เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เราจะขันอยู่ที่ ยี่สิบ สอง จุดห้า นิวตันเมตรนะครับ เราจะค่อยๆขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปแบบนี้จนได้ค่าน็อตที่เราตั้งไว้นะครับ คือ ยี่สิบสองจุดห้า นิวตันเมตรนะครับ หลังจากที่เราขันประแจปอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งไว้นะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็มาย้ำที่ ยี่สิบสองจุดห้า นิวตันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะขันน็อตเบอร์ แปด สองตัวนี้นะครับ เราจะย้ำอีกนะครับ อีกครั้งนะครับ เพื่อค่าประเก็น มันยุบลงตัวลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ ขันน็อตนะครับ เบอร์แปด สองตัวด้านข้างนี้นะครับ ค่าขันสองตัวนี้นะครับอยู่ที่แปดถึงเก้านิวตันนะครับ หลังจากที่เราขันน็อต ฝาสูบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตั้ง mark นะครับ เราก็จะเห็น mark ตัว T นะครับ ให้มันตรงนะครับ กับรอยบาก นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่เฟืองนะครับ โซ่ราวลิ้นนะ ส่วนตัวนี้ก็จะมี mark เหมือนกันนะครับเราก็จะใส่ให้มันตรง กับตำแหน่งนี้นะครับจุดตัวนี้นะครับ ให้มาตรงกับรอยบากตัวนี้นะครับ ส่วน mark ตัวนี้นะครับให้ mark ตัว T นะครับตรงกับรอยบากตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใส่แล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ mark ตรงนะครับ แล้วก็ mark ตัว T นะครับก็ตรงเหมือนกันนะครับ เราก็จะขัน น็อตเบอร์แปด สองตัวนี้นะครับให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ประกอบตัวดันโซ่นะครับ เราจะหมุนนะครับ ลดตัวดันโซ่ลงนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ประเก็น ก็ใส่เข้าไปก็ขันน็อต ไว้ประมาณนี้นะครับให้มันดิ้นได้นิดนึงนะครับ ก็ปล่อย จากนั้นก็ขันน็อตเบอร์แปดนะครับ ให้แน่นนะครับ แล้วก็ ปิดฝา ตัวปรับตั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็มาปรับตั้ง วาล์ว ไอ ดี วาล์วไอเสียนะครับ ดู mark นะครับตัว นี้มาตรงกับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ mark T นะครับให้ตรง แล้วก็ค่อยปรับตั้งนะครับ วาล์ว ไอ ดี นะครับ ผมจะปรับตั้งอยู่ที่ ศูนย์จุด แปด มิลลิเมตรนะครับวาล์วไอเสียก็จะปรับตั้งอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ หลังจากหลังจากปรับตั้งวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ประกอบ คาบูนะครับ เติมน้ำมันเครื่อง ใส่น้ำมันนะครับแล้วก็มาลองฟังเสียงกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วครับกับวิธีการ ประกอบเครื่องเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ หากมีข้อสงสัยหรือคำติชมใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ